เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปเยี่ยมชมงานนะครับตกปลานะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะฮะงานครั้งนี้นะครับจัดอยู่ที่โอซาก้านะครับผมนี่นะครับงานที่จัดขึ้นนะครับก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะฟิตแมนนี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่ผมเคยใช้นะดูงานเป็นไงเพื่อนๆสวยงามไหมเซียร่าเป็นงาน steam นะครับประมาณ 8,000 บาทโคตรเท่เปิดเป็นแบบว่าเป็น deck เลยนะเพื่อนที่ทำน้ำแข็งนะฮะเป็นรูปเหยื่อปลอมใครสายดื่มน้ำชานะฮะโอ้โหถ้ามีนี่โคตรเท่เลยบูธไดว่านะครับนี่ก็เป็นเซอร์เทสเบอร์ 3,000 นะครับเห็นตั้งแต่ตอนโปรโมทแล้วน่าโดนอยู่นะเพื่อนรีซีทนะครับคาร์บอนตัวล่าสุดนะครับเหลือไปเห็นราคาแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ 175,000 เยนนะฮะ 30,000 กว่าบาทเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ก็แลกกับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสุดเหมือนกันนะครับหิมะตกอากาศในวันนี้ก็อุณหภูมิเย็นจะเยือกเหมือนเดิมวันนี้นะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันหารกันหาของแปลก
คนละหมื่นคนละหมื่นนะคนละหมื่น
คนละหมื่น เนื้อปลาวาฬนะครับในราคา100 กว่าบาทนะครับ
เคเข้าด้วย
เหนียวเหมือนเอ็นเนื้อ
เนื้อปลาวาฬ
เนื้อประวาน <laughs> ติดหนัง
เหนียวไหม
ข้าวอึบ
ข้าวอึบเลย
แม่งโคตรคาวเลยหลังจากที่เปิดพิสดารไปแล้วนะล่อปลาวาฬไปแล้วโอโทโร่100 กว่าบาทแล้วเราจะลองของแปลกอย่างนะฮะฟูกูนะฮะปลาปลากระเป้านะครับปลามีพิษ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะลองสักทีปูยักษ์เนื้อมันก็จะมีความแบบเหนียวๆหนึบๆหวานมันได้ความสะใจ ใช่ครับต่างประเทศครับพี่ ตอนนี้ผมก็ถึงสนามบินแล้วเพื่อนๆไปได้เวลาการเดินทางอันยาวนานนะฮะก็เป้าหมายของเรานะครับ จะไปญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมอุปกรณ์ตกปลานะ โอ้โหในสุดก็ถึงสักที โรงแรม
Oh, it's okay, it's okay.
It's okay?
<laughs>
อ๋อโอเคต้องถอดรองเท้ากัน
It's only out inside.
โอเคโอเค
Okay? Wait moment. Okay. Shower.
เอา เวท
Oh, I know
อันนี้เจอละดูหน้าตาห้องกันโรงแรมที่เกือบถูกที่สุดในญี่ปุ่นคืนละนะ300กว่าบาท โอเค ในที่สุดก็ถึงสักทีนะครับกับการเดินทางแบบว่าอันแสนยาวนานนะประมาณ6ชั่วโมงกว่าแล้วก็กว่าจะนั่งรถตอนนี้ถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับเรามานอนโรงแรมที่โอซาก้าญี่ปุ่นนะที่เรียกง่ายว่าคืนละ300เป็นโรงแรมที่ถูกมากนะครับเกือบจะถูกสุดในญี่ปุ่นแล้วนะฮะถูกกว่านี้มีนะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีฮีเตอร์นะแต่ซึ่งอุณหภูมิณตอนนี้นะครับประมาณค่อนข้างจะเป็นเลขตัวเดียวนะหนาวเราต้องเลือกแบบมีฮีเตอร์หน่อยเผื่อใครอยากมาก็มาตามได้เลยนะฮะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะมีทีวีมีตู้เย็น แต่ห้องน้ำรวมนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปเยี่ยมชมงานนะครับตกปลานะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะฮะงานครั้งนี้นะครับจัดอยู่ที่โอซาก้านะครับผมแล้วก็เป็นปีแรกนะครับที่ผมมาด้วยนะฮะจริงๆก็เล็งที่จะมาหลายปีแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสซึ่งปีนี้มีโอกาสนะครับเราจะไปชมงานกันนะไปดูกันว่าที่นี่นะครับมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับงานที่จัดขึ้นนะครับก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะโอซาก้านะฮะงานครั้งนี้ก็เป็นปี 2026 นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่น เราไปดูแผนที่ก่อนเลยนะฮะโอ้นี่นะมีทั้งฮอ A ฮอ B นะครับเดี๋ยวเราจะเยี่ยมชมอันนี้ก่อนเลยนะฮะดูแมปกันเลยว่ามีบูธอะไรบ้างนะฮะซึ่งจริงๆแบรนด์พวกนี้จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะฮะก็ใครสายญี่ปุ่นนะก็จะเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไล่ดูให้หมดเลยนะว่าที่นี่เขา วงการตกปลานี่เขาอลังการกันขนาดไหนนะฮะไปดูกัน มาครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมฮอแรกนะฮะฮอ A นะครับ เยี่ยมชมกันเลยอันนี้ก็ เมโอนะฮะเมโอนี่ก็ที่รู้จักกันดีในกล่อง Versus ต่างๆนะเริ่มจากบูธนี้เลยแล้วกันอันนี้มีแคตตาล็อกด้วยนะครับ ติดไปสักหนึ่งเล่มแล้วกัน นี่เราก็จะดู ถึงบูธไหนก่อนก็ดูบูธนั้นก่อนแล้วนะฮะอันนี้ผมก็มีใช้อยู่นะครับกล่องหนึ่งนะครับในรถที่ใช้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ยี่ห้อนี้แหละครับ โหมาดูกล่องนะครับของเมโอนะฮะ Versus นะครับใส่เหยื่อ โคตรเท่อะ เปิดเป็นแบบว่าเป็น deck เลยนะเพื่อน ฟังก์ชันนี่สุดยอดจริง แต่ชุดนี้ผมว่าน่าจะต้องซื้อเพิ่มนะ เนี่ยทั้งถาดเนี่ย เซตนี้น่าจะยกมาใส่เพิ่ม Fishman นะครับ Fishman นี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่ผมเคย ใช้นะเมื่อก่อนใช้นี่ผมใช้จะเป็น นี่รุ่นนี้ Beam นะถ้าจำไม่ผิด เป็นแนว stream นะครับ Fishman Beam ดูงานเป็นไงเพื่อนๆสวยงามไหมนี่รุ่นนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ได้เป็นรุ่นนี้นะ Sierra เป็นงาน stream นะครับราคาค่าตัวนี่ก็อ่ะให้เพื่อนๆดูไม่รู้มีเขียนหรือเปล่าประมาณ 8,000 บาท นะตัวนี้เทียบราคา rate นะตอนนี้นะฮะแต่ว่าสมัยตอนที่ผมซื้อนั้นน่าจะประมาณ rate มันจะประมาณเกือบ30อ่ะก็ประมาณหมื่นกว่าบาท 12,000 13,000นะฮะแต่ว่าตอนนี้ราคา rate มันลงไปเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะว่าเห็นในเว็บแวบๆนะครับสวยนะสวยแต่ก็สไตล์ออกดูแบบว่าแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยแต่ข้อดีเนี่ยผมชอบแบงค์มากนะแบงค์เขามีทำหลายซีรีส์เลยนะฮะมีทั้งแบบว่าแนวเทราแล้วก็เป็นแนวแบบว่างาน sea bass นะครับ โอ้นี่คนนี้เจ้าของนะฮะนี่คนที่หัวทองนะยืนอยู่นั่นแหละ คนนี้เจ้าของนะถ้าใครเคยดูคลิปเขาเขาจะตีเหยื่อแบบเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวหน่อย
นี้บ้านเรามีคนใส่แล้วนะครับ
แต่ตัวเนี้ยเหรอ
เออพี่แอดแต่ว่าคนละยี่ห้อแต่ว่า22 นิ้วเหมือนกัน
今映像見てもらえばわかると思うんですけど、
เหรอ
今映した
22เลยเหรอ
12メーターぐらい先、
ราคาเท่าไหร่วะ
10メーターから14メーターまでの間にこう入ってるんで、まあ、4メーター
ราคาไม่แพง
แต่นี่ไม่ใช่การมินนี่
幅が
เป็นจอ mirror แต่มันก็ต้องซื้อ license มาใส่ไว้เพราะว่ามันต้องไปซื้อ
針葉樹じゃなくて、なんていうかに
license พวก Garmin เพราะว่ามันมา touch ได้เหมือนกัน
目に見える立ち木は
mirror ออกมา
皆さん見て。
เขายี่ห้อนี้นี่หว่า แนวไอ้ sea bass อะยี่ห้อมา
นี่ไม่หยอดแล้วนี่หว่า
ใช่เหรอ
ไม่ได้ฉีด แต่แบบนี้ดีอ่ะพี่ถ้าทำพื้นเรียบๆ
อ๋อเอ็มนี่เขาทำมาประกอบนี้ไป เขามาประกอบไปชุดนี้อีกก็มันมีรูนี่อยู่แล้วไง
โอ้
นี่เห็นปะเมื่อวานเห็นที่ร้านที่เราไปมีอยู่
มีเหรอ
มี ไอ้หมึกอันนี้แหละแต่กูไม่เห็นชุดที่มันประกอบอย่างนี้ไปเห็นแต่ที่มันเป็นอะไรที่เป็นถุงอ่ะนี่ก็ใส่เบ็ดแล้วแอคเป็นไงวะ
ไม่น่ามีอะไรเคาะเคาะ
เพราะวิ่งมาธรรมดาไม่มีหรอกเออนี่มันต้องไปซื้อเครื่องไอ้ปั๊มน้ำนี้นี่หว่า ต้องไปซื้อเครื่องที่มันดูดน้ำใช่ไหม เท่ว่ะ ที่เทสเหยื่อ
เฮ้ยที่ผมเคยเห็นใน accessory บนหลังมันอะ พี่
เออใบหลิว
เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
นี่ไง ดีไซโน่นะครับดีไซโน่นี่ก็ เป็นแบรนด์ทำคันเบ็ดนะที่ค่อนข้างคุณภาพสูงนะฮะในญี่ปุ่นนะฮะตัวแบงค์ที่เขาใช้ก็วัสดุอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างใช้คาร์บอนที่ดีมากๆเลยนะฮะอันนี้หลักนี้ก็เป็น ผลิตให้แบรนด์ญี่ปุ่นหลายยี่ห้อเลยแบรนด์นี้แบรนด์ดังๆนะแล้วก็คันแต่ละคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะระดับหมื่นปลายๆถึง 20,000 กว่าๆ feeling ในการจับนี่ก็โอ้โหแม่งโคตรเบาเลย feeling ดีจัด นี่นะอันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะเพื่อนๆตัวนี้ก็แบงค์โทเล แต่กูว่าราคานี่แม่งน่าจะเจ็บตับเลยวะ แสนเยน
ถ้า rate ปกติ30,000จัดไป
นี่แสนเยนนะเพื่อนๆธรรมดาซะที่ไหนแสนเยนก็ณราคา rate ตอนนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าแต่ว่าถ้าปกติก็น่าอยู่มาสัก 30,000 มันเป็นคันแบบตีพวก crank นะเว้ย
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวทัวร์นาเมนต์เว้ยตัวที่ใช้แข่งเมื่อก่อนโคตรชอบเลยใจไม่ถึงไม่กล้าใช้เพราะซื้อมาปุ๊บแม่งขายยากเลย <laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเมื่อก่อนผมโคตรชอบเลยนะฮะแนวมันเป็นคันที่มาทำไว้สำหรับตีปลั๊กนะฮะตีเหยื่อ crank คือเหมือนรองรับในการตีพวกเหยื่อ crank เหยื่อปลั๊กทุกชนิดนะฮะไซเนจี้นะเป็นซีรีส์นี้เลยคันก็ออกแนวดึงๆหน่อยแต่ว่าให้ feeling ที่แบบค่อนข้างดีเบาไม่หนักเพราะปกติคันตี crank นี่ส่วนมากจะหนักๆนะแต่ว่าคันนี้นี่คนละเรื่องเลยราคาก็เจ็บตับเหมือนกัน เจ็บราคานี่เจ็บตับทุกแบรนด์แต่ละคันนึงก็ระดับ 20,000 up นะ blank Toray เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็น blank ค่ายเดียวที่ผมใช้นะครับ Toray ก็เป็นตัววัสดุที่ทำในคัน Sabotage ด้วยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบวัสดุตัวท็อปแล้วนะครับ นี่นะผมจะพาเพื่อนมาดูแบรนด์ที่อลังการยิ่งใหญ่หนึ่งแบรนด์นะในบ้านเราก็ รู้จักกันดีแน่นอนครับแบรนด์ Evergreen นะครับ Evergreen นี่เข้ามาก็นะตามสไตล์หรูหราหมาเห่า เป็นคันที่ High Performance นะครับถ้าเราไม่นับที่ราคานะราคาคันที่ค่อนข้างจะ แพงหูฉี่ในบ้านเรานะฮะคันหนึ่งนี่ถูกสุดของ Evergreen นี่ก็ระดับประมาณหมื่นต้นๆนะจนไปถึงประมาณ 20,000 ปลายๆนะยัน 30,000 นะฮะแบรนด์ที่ค่อนข้าง High Performance Rod คุณภาพดีที่สุดนะครับวัสดุที่ใช้ก็เป็น Toray นะครับ โอ้แต่ละรุ่นนะเพื่อนเลย อันนี้คือตัวท็อปของเขาเลยนะฮะคันพวกนี้ก็ระดับประมาณ 20,000 ปลายๆนะใครถือเข้าบ่อนี่โคตรหล่อนะเพื่อนอันนี้โกเส้นนะฮะหลักๆก็ ทำเกี่ยวกับสายนะงานทะเลสายอะไรอย่างเงี้ยก็ แบรนด์เก่าแก่เหมือนกันอันนี้เขา test อะไร
そうですね、はい。
น่าจะเป็นความรู้สึกของสายอ่ะ
ものと、あともう一個別で、
ความ smooth เหรอ
เออไม่ใช่ smooth มันไม่ได้หมุน
趣味とか
มันแค่เหมือนกระตุกเหมือนปลากินอ่ะ
แปลเลยครับ
ลองเอาเข้าไปดิ
素材があるんです
มันน่าจะเป็นแบบความรู้สึกของสายอ่ะ
その素材を使ったものが
Sensitive เหรอ
เออประมาณนั้นอ่ะเออ
อ๋อ
sensitive ของสายอ่ะ
ไอตัวนี้มันจะมีความนุ่มกว่าแต่อันเนี้ยมันจะแบบฝั่งขวาเนี่ยมันจะแบบว่าน่าจะแบบให้ sensitive ที่ดีขึ้นเวลาปลามันกินป่ะ
อ่าใช่
เนี่ยลองจับดิ
เฮ้ยเราไม่รู้เราอย่าไปตั้งที่เราถือหนังสืออย่างเดียว
ขวามันจะแบบ มีความมี tension ที่มันแบบตึงๆมาหน่อยอะ
ความไว คิดไปเองว่า
เออ
อันนี้ลองจากตอนแรกเหมือนใช่
มึงไม่เข้าใจหรอกมึงตีแต่เหยื่อผิวน้ำอย่าไปสนใจเลย
ไม่เขาบอกว่านี่ไกด์ PE
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่หน้าบูธฟูจินะฮะไปลองเข้าไปดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่านะครับอันนี้ฟูจิก็เป็นแบรนด์ที่เรียกง่ายว่าระดับโลกเลยนะครับ part ชิ้นส่วนนี่ขายทั่วโลกนะฮะ นี่ผมเห็นชุดนี้แล้วผมชอบเลยเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยเฉพาะไอ้ตรงเนี้ยนะเพื่อนๆ
เออ
เพราะชุดเนี้ยแพงกว่าคันผมอีก
นี่แค่นี้นี่ชิ้นเล็กนี่แค่นี้นี่
เนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยนะ เนี่ยแค่นี้ก่อนเนี้ยแพงกว่าคันผมอีกอันนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะแต่เขาก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะเขา
นี่ดูกี่โลช่าง
ก็ ดูน้ำหนักดูแค่ part แค่นี้ โชว์
14 กรัมหัวจิกอันหนึ่งอะหัวจิกพร้อมปลายาง
14 ใช่เฮ้ยแต่อันนี้สวยว่ะอันนี้แบบสำเร็จรูปว่ะ นี่อย่างเงี้ยสำเร็จรูปอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วก็ต่อตูดเอา เนี่ย อารมณ์นี้เลย นี่เขาขายแสดงว่าขายทั้งหัวอย่างนี้เลยเว้ย
ไม่เขาขายนี่แค่ชุดนี้ไง
นี่ก็ทั้งชุดนี้เลย
นี่แค่นี้ไงอ๋
อ๋อ โอเคนะครับอันนี้ด้ามนี้เฉพาะคนถนัดมันหมุนได้แต่ว่ามันจะให้เลือกไงว่าคนถนัดซ้ายถนัดขวานี่เพราะว่าฝั่งเนี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยพอเวลามือประกบเงี้ยนะ
แต่ถ้าเราเวลาไปทำ แล้วแต่
แม่งโคตรพอดีอ่ะ พอดีเลยอ่ะ เหมือนมันมีจุดที่มันมารับตัวอุ้งมือนะฮะ
เอออันนี้ไม่ได้เนี่ยนี่
เนี่ยเป็น handle ที่สำหรับแบบทำแบบหมุนได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาถนัดซ้ายถนัดขวา สมแล้วที่เป็นเจ้าตลาดนี่แหละรุ่นนี้นะรุ่นนี้เท่มาก
ถ้าไป
ริวฟูจิอันนี้ตั้งแต่ปีอะไรวะเนี่ยนี่ไง
นู่นดิ
นี่อันนี้เก่าสุด
นู่นนะนู่นนู่นนู่นอันนู้นเกาฟ้า
อ๋อนี่อันนี้มันยังไม่เป็นด้ามเลยเนี่ยมันยังเป็นแค่ตัว เป็นที่จับรอกอยู่เลยนะอันนี้ก็เป็น storyboard นะครับของประวัติรีซีสฟูจินะฮะอันนี้มันจะอยู่ในพวกคันเสือติดปีกใช่ป่ะ พวกคันเสือติดปีกนะเป็นซีรีส์ที่แบบว่า
ถ้าญี่ปุ่นเขาก็เรียกอะไรอิเคดะวะ
แต่ว่าผมจะอยู่นี่ผมจะมาถนัดทางโซนนี้ริวฟูจิ อันนี้พวกเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็มีราคาหมดเลยนะฮะใครมีเก็บไว้นี่เก็บไว้ได้เลยนะเนี่ยข้างหลังมีราคาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น generation ใหม่นะ สุดยอดจริงเน้นฮาแล้วก็
feel ล้วน
นี่ผมบอกเลยนะว่าเหยื่อบางตัวนะฮะราคาเนี่ยซื้อสตีกกับสเตล่าได้สบายๆเลยนะฮะเหยื่อพวกนี้นี่คือราคาสูงมากนะเพราะเขาถือว่าเป็นงาน handmade นะ
แค่อันละ
มันมีคุณค่านะงานพวกนี้ฉะนั้นราคาเราก็ไม่ได้วัดกันที่แบบปริมาณอะไรที่เราจะได้นะอันนี้วัดกันที่คุณค่าของชิ้นงานนะคุณค่าคือเป็นตัวตั้งของราคานะฮะเป็นเหยื่อที่ค่อนข้าง create นะค่อนข้างแนวมากๆเลยนะฮะเหยื่อแต่ละตัวก็ประมาณ 4-5 พันถูกๆหน่อยก็สัก 3,000 อะไรเงี้ย
ปลาก็ใช่ว่าจะกินดีนะ
บางรุ่นนี่เป็น limited product นะบางรุ่นพอเห็นราคานี่กระโดดไปไกลเลยนะครับคือมันดูเรียกง่ายว่าเป็นงานศิลป์ที่ตกปลาได้เอางี้ดีกว่า เรามองกันเป็นงานศิลป์ด้ามสั้นๆขอจับชุดนี้หน่อยดีกว่าชุดนี้เลิกผลิตไปแล้วโคตรอยากได้แต่ราคานี่แม่งไม่เป็นมิตรเลยเฉพาะด้ามนี่ประมาณเท่าไหร่วะประมาณสัก10,000 20,000นะ ด้ามอย่างเดียวนะไม่รวมตัวแบงค์นี่เส้นละประมาณ10,000กว่าบาทเอาไว้ว่าเซตเนี้ยนะที่เพื่อนเห็นเนี่ย50,000ยังไม่พอเลยเนี่ย 50,000นี่ไม่พอตังค์ไม่พอซื้อนะชุดเนี้ยแพงกว่านั้นนะฮะ
สายคงรุ่นต้องเป็นสายอย่างนี้ด้วย
เออเนี่ยเป็นสายอย่างเงี้ย
สายแบบว่า เหมือนอารมณ์เหมือนอะไรวะ
มันไม่ก่อนที่เป็น PE เป็นสาย braid อ่ะก่อนจะเป็น
แล้วมีแบบ
PE แต่มันเป็น braid
สีมันจะมีเอกลักษณ์
เออสีแบบโคตรวินเทจอันนี้ก็เหมาะสำหรับแนวอินดี้นะฮะเซตนี้นี่บอกเลยนี่แต่ละเซตนี่โคตรแพงนี่ครับโอ้โหเซต้านะครับเป็นแบรนด์แนวอาจิแนวทะเล อันนี้เขาก็ present เกี่ยวกับเรื่อง stand นะครับกล่องวางรอกของเขานะครับสามารถต่อกันได้เป็นคอนเทนเนอร์อย่างนี้เลยก็เท่อยู่นะเพื่อนเอารอกมาวางอย่างนี้นะครับอยากมีไว้ที่บ้านเหมือนกันนะครับเนี่ยขายเป็นที่แบบว่านี่นะเพื่อน ที่ทำน้ำแข็งนะฮะเป็นรูปเหยื่อปลอมใครสายดื่ม น้ำชานะฮะโอ้โหถ้ามีนี่โคตรเท่เลยที่ทำน้ำแข็งนะเพื่อนๆเป็นรูปเหยื่อปลอม บูธไดว่านะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูว่านะมีอะไรใหม่ๆมั่งอันนี้ก็เป็น Certate เบอร์ 3,000 นะครับเห็นตั้งแต่ตอนโปรโมทแล้วน่าโดนอยู่นะเพื่อน top สุดนะครับของตระกูลไดว่านะ Exit นะฮะตัวนี้เป็นโมเดลเก่าอยู่นะครับยังไม่มีรุ่นใหม่นะครับราคาก็นะเอาเรื่องแสนเยนนะฮะไอตัวเมื่อกี้ 80,000 เยนนะ Certate Exit นี่แสนเยนเลยอันนี้จะเป็นรุ่น Exit นะครับเป็นรุ่น ฉลอง 20 ปี New Design
Yes, all the
อ่ะฮะ
little seat,
โอเค อ่าฮะ
like solid structure,
solid
but full carbon
อือ
and hollow structure.
อ๋อ นี่นะครับอันนี้เป็น Recede นะครับคาร์บอนตัวล่าสุดนะครับที่ผมเห็นในเขาโปรโมทนะฮะมีการดีไซน์ของตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนสนใจก็ลองไปดูในไดว่านะครับ YouTube ผมได้นะครับอ๋อ Vibration
Can you pump pump?
โอเค ล องเกี่ยวกับเรื่อง
Can you pump?
sensitive นะครับว่าเวลาปลากัดเป็นไงนี้มันจะมีแรงสั่นอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองจับตัวใหม่นะฮะ โม
More. Yes. Yes, yes.
โอ้โหอันนี้ recede นี่แบบว่าชัดเจนเลยนะฮะว่าพอเป็นด้ามตัวนี้ครับเป็นแบบคาร์บอนตัวนี้
Really.
sensitive นี่แบบว่าต่างกันลิบลับเลยนะฮะ more than นะครับอันนี้รุ่นใหม่ที่เขาโปรโมทอยู่เลยนะฮะก็อันนี้ผมดูในคลิปแล้วค่อนข้างชอบเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ตรงนี้ครับที่เขาทำขึ้นมานะครับใครสนใจก็ไปตามกันได้นะฮะแต่ว่าผมเหลือไปเห็นราคาแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะนี่ราคา 175,000 เยนนะฮะก็ตีนะ rate ปัจจุบันตอนนี้นะครับคันนี้ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแต่ก็แลกกับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสุดเหมือนกันนะครับจากที่ลองจับไอ้ตัวด้ามเมื่อกี้บอกเลยแม่งสุดตีนนะฮะ รู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างแบบเจ๋งมากอะถ้าราคาถูกๆก็น่าโดนอยู่นะฮะเหมือนอัลฟาแต่ว่าไม่ได้เจาะรูเฮ้ยไอ้นี่ spool กูอยากรู้ว่า spool มันเป็นแกนยาวหรือแกนสั้นวะ
แกนยาว
อ๋อเป็นแกนยาวอันนี้ก็เป็นโมเดลใหม่นะของปีนี้นะครับ Tatula Air นะฮะ ได้ spool ที่เป็นค่าย KTF จูนให้นะฮะ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับของในงาน Osaka Fishing Show นะฮะ2 ปี 2026 นะฮะก็จริงๆมีค่อนข้างหลายบูธมากๆนะครับแล้วก็มีแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบดังๆออกมาเยอะมากนะครับแต่ถ้าดูก็คือผมก็ไม่ได้แบบว่าตามสายพวกอุปกรณ์ตกปลาญี่ปุ่นนานแล้วนะฮะหลักๆก็นะทำสินค้าเองก็ขายคนไทยด้วยกันเองนี่แหละฮะตอนแรกตั้งใจจะมาเดินหาดูไอเดียนะครับก็พอมีบ้างนิดหน่อยนะแต่ก็เป็นการเปิดมุมมองอีกส่วนหนึ่งนะฮะเวลาเราทำสินค้าขายนะครับเราก็จะได้ดูว่าอ๋อเดี๋ยวนี้โลกไปถึงไหนแล้วมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะก็สำหรับงานครั้งนี้คิดว่าถือว่าดีนะก็ไม่เคยมาดูก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวไว้สำหรับปีหน้านะเดี๋ยวอาจจะมาสักรอบก็ได้มาดูว่าเขามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็คงขอตัวนะกลับที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่านะฮะไปเดินเที่ยวบ้างดีกว่าโอ้โหเช้านี้นะครับ หิมะตก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยกันนะฮะแล้วก็ มาเดินเล่นนะครับช้อปปิ้งไปนะหาซื้อของกลับเมืองไทยนะก็วันนี้มาถึงนะครับตื่นมาเพื่อหิมะตกครับเพื่อนๆอะไรไม่เคยเห็นเราก็ save ไว้ก่อนเพราะที่บ้านเราไม่มีนะฮะอากาศวันนี้ก็อุณหภูมิเย็นจะเยือกเหมือนเดิม ตื่นมาแต่เช้านะครับก็มาขอตะลุยหาอะไรกินหน่อยครับมาญี่ปุ่นทุกทีก็ไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินนะเดี๋ยววันนี้ลองนะมาหาอะไรกินดูนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดคุโรมงนะฮะ survey สำรวจนะหาอะไรแปลกๆกินนะฮะดูว่าอะไรที่มันน่ากินเดี๋ยวเราก็จะลองกินดูนะฮะซึ่งจริงตลาดนี้เป็นตลาดที่ค่อนข้างราคาไม่แพงนะฮะเพราะว่าจากที่ผมเดินดูหลายเมนูนะถูกกว่าไทยแบบโอ้โหมหาศาลเลยนะฮะวันนี้นะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันหารกันหาของแปลก
คนละหมื่นคนละหมื่นนะคนละหมื่นสี่คน
คนละหมื่น ลงขันแต่สองชิ้น
คนละชิ้นคนละชิ้น
สองชิ้นนี่680 เยนเหรอ200กว่าบาท
200 กว่าบาท
ได้กิน อะไรโอโทโร่
โอโทโร่โอ้ยสัตว์มีการจองด้วย
โอ้โหแม่งเลือกแต่ยังไม่จ่ายตังค์เลยโอ้โหราคานี่แบบว่าอย่างถูกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนครับตอนนี้ผมเจอของ rare แล้วนะฮะเนื้อปลาวาฬนะครับในราคา100กว่าบาทนะครับ
นี่
อ๋อมันมีส่วนอื่นด้วยเห็นปะแต่หลักๆมันจะมีแค่ 2อย่างที่เป็นเนื้อปลาวาฬนะ
Take away ใช่
หน้าร้านนี่เลย
เดินไปเดินหลบไปตรงนู้นหน่อย
ชิมซุปก่อนชิมซุป
ผู้โชคดีรายแรก
นี่ซุปก็ดี
มันจิ้มไม่
เขาหั่นมากินแล้ว
ไม่มีน้ำจิ้ม
เข้าเคเข้าด้วย
เป็นไงวะ
เหมือนอะไร
ก็เหนียวเหมือนเอ็นเนื้อ
เหรอ
เนื้อตุ๋นอะ เนื้อวัว ก็
เอาเลยพี่
เอาเลยเอาเลยคอนเทนต์
ไหนลองดิเอ็นเนื้อ
คนอยากลอง
เอ็นปลาวาฬ
ให้
เหมือนไม่กินเนื้อเลยวะเนื้อวัวเนี่ย
อันนี้ซุปไอ้ซุปปลาแห้งเลยปลาแห้งแบบ
ซุปปลาซุปปลาโออย่างเงี้ย
ปลาโอแห้งชัดๆ
แม่งเหมือนเอ็นเนื้อแต่ว่ามันจะมีความคาวกว่า มันจะมีความคาวของปลา
ไป
เลยพี่ไปเลยต้องหั่นแล้ว
มันหั่นไม่ขาดอยู่แล้ว
อันนี้เนื้อปลาวาฬ
ติดหนัง
น่าจะคล้ายๆกันแหละ
เหนียวไหม เอาพี่เอาเลยผมพอแล้ว
พอแล้ว
คนละ
มันขาวอึบเลยว่ะ
ขาวอึบเลย
เอ็นมันดีสุดแล้ว
ตัวเปิด
ถูกกันด้วย
เอา
แม่งโคตรคาวเลยคือแม่งไม่มีความเป็นแบบว่าเป็นเนื้อมันมีแบบ
มันลื่น
ความแบบ
มันลื่นมันนุ่มเหมือนกัน
ลื่นๆนุ่มๆมันมีความแบบสาบๆด้วยเว้ยทีเดียวพอ
ทีนี้กินอะไรก็อร่อยแล้ว
อ๋อนี่เหรออันนี้ของกินเล่น
ของกินเล่นมื้อเช้านะฮะหลังจากที่เปิดพิสดารไปแล้วนะล่อปลาวาฬไปแล้วโอโทโร่100 กว่าบาท
ชิ้นละหลักสิบ
ชิ้นละหลักสิบถูกกว่าตลาดนัดอีก ปลาไปก่อนแล้วข้าวกูตามไปทีหลังได้ไหม
ใหญ่
มือเลยพี่
ฮะมือเลยนะ
นี้แล้วนะ
ถ้ามาขนาดนี้แล้วนะ
อันเนี้ยมันกำลังพอดีว่ะ แล้วมันมาก
แล้วเราจะลองของแปลกอย่างนะฮะฟูกูนะฮะเรียกง่ายคือปลาปลากระเป้านะครับนะเห็นใน
ไม่ใช่ฟูมึงใช่ไหมพี่
ฟูกู
ยังกินตรงนี้
นั่นนะฮะตัวเป็นๆเลยนะครับ ปลาปลากระเป้านะฮะเคยเห็นแต่ในคลิปนะวันนี้ต้องลองสักทีนะฮะฟูกู300จานละ300 บาท เป็นไงฮะ
นึบเลย
หนึบ
ไอ้ที่มันหนึบนะเพราะว่ามันแห้งแล้ว
นี่ไม่เอาหนังไว้ด้วย
เดี๋ยวลองเนื้อดูก่อน แม่งอารมณ์แม่งเหมือนเนื้อแบบพวก
ไก่ดิบเลย
ไก่ดิบ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกเคี้ยวแล้วสู้ฟัน
ถามว่ากินอีกไหมไม่แค่นี้แหละ
นะ
ถ้าไปทำสุกมันก็น่าจะดีเหรอ
แต่เขาบอกว่าจริงๆเนื้อมันจะแบบมีความสไปซี่ด้วยเผ็ดๆนิดหนึ่งเพราะว่าของไอตัวพิษของมันนั่นแหละนะตอนนี้เราก็ลองของแปลกกันไป 2-3 อย่างกันนะมองหาอะไรแปลกๆนะว่ามีอะไรน่าสัมผัสบ้างนะฮะพยายามดูที่แบบว่าที่บ้านเราไม่มีนะก็กินอย่างนั้นนะแต่ของกินแบบว่าค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับที่สำคัญราคาก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ครับถือว่าถ้าเทียบกับไทยนี่ถูกกว่าเยอะถูกกว่าบานเลย หอยนางรมนึ่งก็ตกประมาณ500 เยนก็ประมาณ100แต่ว่าเพื่อนๆดูตัวดิ บักเอฟ โอ้นี่เป่าฮื้อนะฮะ 1,500 เยนโอ้โหหอยเชลล์ตัวขนาดนี้200 บาท เทียบกับมือ โอ้โห โคตรใหญ่ขนาดหัวปลาของโอโทโร่นะฮะโอ้โหโคตรใหญ่นี่นะเขาก็จะแล่โชว์เลยนะครับแล่เสร็จปุ๊บนู่นไปเสิร์ฟขายตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าราคาเท่าไหร่กันนะครับแต่จริงๆนะผมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองมากฮะคือไอ้ลูกกระตาเนี่ยลูกกระตาเนี่ยอยากลองมากเลยเคยเห็นในคลิปหลายคลิปแล้วนะฮะ มาครั้งหนึ่ง
เราออกมาแล้วเว้ย
ในชีวิตนะฮะลองสักทีปูยักษ์ แค่กล้ามก็อลังการละ
ขึ้นมาแม่งใหญ่กว่าเดิม
เออเฮ้อ โอโทโร่
เอ๊ะ
อันนั้นส่วนไหนเนี่ย
ไม่พากเหรอพี่
อันนี้ถูกกว่าอะไรนะ
ฮะ
ไม่พากเหรอ
แล้ววิดีโอไหนไหม
เอาพักหน่อยก็ได้ นี่นะฮะโอโทโร่นะครับ
อันนี้น่าจะชูมั้ง
ชูโทโร่
ไอชิ้นน่าจะเป็นโอพี่เอ๊ะ
ไอ้เมื่อกี้ที่เราไปซื้อกันมาก็กล่องละ
ไอ้นี่
น่าสวยๆนี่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 
ประมาณ
ไอ้
นี่
1,000 กว่าบาท
นี่มาจาก อาโอโมริ
นี่ถ้าที่ไทยนี่น่าจะหลายบาทน่าจะแสนสาหัสแต่ที่นี่ก็เป็นเรื่องปกตินะราคาก็น่ารัก มาเอ็ม
เขาอยู่ดีกว่าเยอะ แต่มันไม่หวานนะ
อืม
แต่ว่ามันเข้มข้นกว่านั้นเยอะ
อืม
อันไหนเนี่ย
โชยุอร่อย
ใช่เขาขายแยกไงมันมี original
โอ้ย วาซาบิอร่อยไอ้วันแรกที่กินอะ
อันนั้นน่าจะเป็นตัวในสุดเลยไอ้ที่มันเยอะๆอะ
ไอ้ปูตัวเมื่อกี้นี่โอ้โหอลังการมาก
เอ้าไอ้ตัวนี้ก็มีไข่
มา เริ่มเลย ไอ้กระดองก็ไม่ได้แข็งเท่าไหร่นี่หว่า
มันจะลอกคราบไหมเนี่ย
ใช่มัน ปูมันเปลือกนิ่มพี่
หรือมันลอกคราบไปแล้ว มันเป็นปูในญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
มันมีหมดทุกที่พี่
ลองดูนะครับ เป็นไงวะเอ็ม
กินแล้วก็จะได้กลิ่นน้ำทะเล
ดีนะ ได้กลิ่นทะเล
ก็ตอนไปกิน
เนื้อมันก็จะมีความแบบเหนียวๆหนึบๆหวานแต่ว่าปูมาบ้านเราหวานกว่าปะ
นั่นคือที่เขาไปทำปูอัด
อันเนี้ย ปูม้าหวานกว่าพี่แต่ว่า อันเนี้ยคือถ้ากินไอตัวที่ขาใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะที่มันอย่างนั้นน่ะเนื้อมันจะไม่อร่อยเท่านี้
อ๋อ
แต่มันได้ไซส์ใหญ่
มันได้ความสะใจ
นั่นก็คือที่เขาไปทำปูอัดกันมา
แต่ว่าส่วนตัวคือถ้าแบบกินเอาเนื้ออร่อยอ่ะสุดท้ายปูม้าเป็นที่บ้านเราอร่อยกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ที่เขาทำเลียนแบบอ่ะ
ก็เนี่ยแหละเรียนแบบ
อืม
เนื้อปูดำเนื้อสะใจ
อืม
มันเค็มเพราะเนื้อมันหรือว่ามันเค็มเพราะน้ำที่มันต้มให้เราวะนึ่งให้เราวะ
นั่นดิ
เนาะ ไม่ค่อยเข้าท่าเหรอ
ก็ลองกินกินดูพี่ดูดูดูผมก็ผุยออกมา
อันนี้คือรังไข่
ถ้าไอตัวโทฟูเส้นเค็มกว่านี้พี่
มีรสชาติอยู่แล้ว
มันเป็นแบบ สีนี้มาแล้ว แล้วก็เป็น frozen มา ในตู้แม่งเป็นตัวเมียหมดเลยนี่หว่า
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามบินนะครับเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านเกิดนะฮะกลับประเทศไทยก็รู้สึกอยากตกปลามากๆเลยนะครับมาทริปนี้ไม่ได้ตกปลานะครับได้แต่เดินดูงานอยู่นะครับแต่ว่าลำพังเดินดูงานนี้ก็บอกเลยครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเพราะว่าเรา หอมันค่อนข้างใหญ่นะครับเราก็พยายามเดินให้ทั่วนะแต่ก็ไม่ทั่วนะยังมีแบบว่าที่ตกหล่นอีกหลายแบรนด์นะครับก็เอาไว้ปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวให้กลับมาซ้ำนะมาเดินเล่นอีกทีแล้วกันมาอัปเดตอะไรใหม่ๆอย่างนี้นะฮะก็สนุกดี นะก็เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยนะเตรียมไปโซโล่ปลาดีกว่านะ สุดท้ายผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
Cause it doesn't mean. Cause it doesn't mean.